ศรัทธาหรืองมงาย ศาสนาเป็นเครื่องนำทางจิตใจมนุษย์ ให้รู้จักความดีงาม ความเมตตา และการดำรงชีวิตอย่างมีเป้าหมาย แต่เมื่อใดที่ศรัทธากลายเป็นความเชื่อที่ไม่ผ่านการไตร่ตรอง เมื่อนั้น ศาสนาอาจกลายเป็นเครื่องมือของความงมงาย และการหลอกลวงโดยไม่รู้ตัว ความแตกต่างระหว่างศรัทธากับความงมงาย ศรัทธาคือความเชื่อที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการใคร่ครวญ มีสติ และมีคุณธรรมเป็นเป้าหมาย ความงมงายคือการเชื่อโดยไม่ตั้งคำถาม ไม่ตรวจสอบ และปล่อยให้ความกลัวหรือความหวังครอบงำเหตุผล เช่น การเชื่อว่าการห้อยพระรุ่นนี้จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ อาจเป็นความเชื่อที่สร้างความมั่นใจ แต่หากเชื่อว่าพระสามารถกันกระสุนได้ แล้วใช้ชีวิตโดยประมาท นั่นคือความงมงาย ตัวอย่างความงมงายในศาสนาที่พบได้ทั่วไป การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเงินจำนวนมาก เช่น เชื่อว่าถวายเงินมากจะได้บุญมาก ทั้งที่เจตนาและการกระทำสำคัญกว่าจำนวนเงิน เชื่อในวัตถุมงคลจนเกินขอบเขต เช่น เชื่อว่าพระเครื่องสามารถเปลี่ยนโชคชะตา โดยไม่พึ่งความพยายามและความรู้ พึ่งหมอดูหรือร่างทรงในการตัดสินใจสำคัญของชีวิต เช่น การลงทุน แต่งงาน เลือกอาชีพ โดยไม่พิจารณาความจริงทางเหตุและผล การใช้ศาสนาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เช่น พระปลอม เครื่องรางปลอม การตั้งสำนักเพื่อเรียกเงินบริจาคโดยอ้างบาปบุญ ต้นเหตุของความงมงาย ความไม่รู้ เมื่อไม่มีความรู้ศาสนาอย่างลึกซึ้ง จึงตีความผิด ความกลัว ความกลัวในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น ความตาย ความเจ็บป่วย ความโลภ อยากได้ลาภยศโดยไม่ต้องพยายาม จึงพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบผิดทาง สื่อและความเชื่อมวลชน ข้อมูลลวงทางโซเชียล และปากต่อปากส่งผลให้คนเชื่อโดยไม่ตรวจสอบ ผลเสียของความงมงาย ขาดการพัฒนาปัญญา ถูกเอาเปรียบจากผู้แสวงหาผลประโยชน์ ใช้ชีวิตผิดพลาดเพราะการตัดสินใจที่ไร้เหตุผล บิดเบือนหลักศาสนาที่แท้จริง หน้าที่ของเราต่อศาสนา ศึกษาศาสนาอย่างมีสติ ไม่ใช่แค่ฟัง แต่ควรค้นคว้าจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ตั้งคำถามกับความเชื่อ หากไม่สมเหตุสมผล ควรพิจารณาใหม่ แยกแยะระหว่างวัฒนธรรมกับหลักธรรม บางอย่างอาจเป็นเพียงพิธี ไม่ใช่หลักคำสอนแท้จริง ไม่ใช้ศาสนาเพื่อบีบบังคับผู้อื่น การศรัทธาควรเป็นเสรีภาพไม่ใช่เครื่องมือกดขี่ ศาสนาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ความไม่รู้และการไม่ตั้งคำถามต่างหากที่ทำให้ศาสนากลายเป็นช่องว่างให้ความงมงายเข้ามาแทรกซึม ความศรัทธาที่แท้จริงต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัญญา ความเมตตา และการกระทำที่สอดคล้องกับความดี หากเราเชื่ออย่างมีสติ ศาสนาจะเป็นเครื่องมือแห่งการหลุดพ้น แต่หากเชื่ออย่างงมงาย ศาสนาอาจกลายเป็นกรงขังทางจิตใจ